รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณอาจเป็นคนหนึ่งที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงที่นำพาไปสู่ภาวะร้ายต่างๆทั้งเบาหวานความดันไขมันพอกตับ
ถ้าพูดถึงความน่ากลัวของน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ให้ลองนึกสภาพถึงน้ำกับน้ำตาลที่มาผสมกันแล้วเป็นน้ำเชื่อม เพราะฉะนั้นเลือดที่มีน้ำตาลในเลือดสูงก็เช่นเดียวกัน เลือดเราก็จะข้นๆหนืดๆเหมือนกับน้ำเชื่อมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลองคิดสภาพค่ะ หัวใจเราก็จะต้องทำงานหนักมากๆ เพื่อบีบเลือดข้นๆอันเนี้ยไปสู่หลอดเลือดบริเวณปลายๆซึ่งอยู่ไกลจากหัวใจมาก คราวนี้ก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดไปบริเวณหลอดเลือดปลายๆเนี่ยเป็นไปอย่างช้าๆ สุดท้ายมันก็เลยทำให้เกิดอาการชาตามปลายมือปลายเท้า พอเลือดที่มันไปส่วนปลายมันไม่พอ คนที่เป็นแผลค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดการที่มีแผลหายช้า มันจะส่งผลไปถึงหลอดเลือดบริเวณไตด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานนะคะ สิ่งหนึ่งที่อวัยวะที่เขาจะแย่ลงมากๆ ก็คือในส่วนของไต แล้วเลือดที่มันลอยอยู่ในหลอดเลือดนะคะ มันยังสามารถสะสมกลายเป็นตะกันอยู่ตามหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันตีบได้ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือแค่เราใช้ชีวิตปกติ โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นเราเครียด หรือว่าเราไปออกกำลังกายอย่างหนักอะค่ะไอ้คุณภาพตะกันที่ไม่ดีเต็มไปด้วยน้ำตาลมันอาจจะแตกเมื่อไหร่ก็ได้ ปัจจุบันก็จะมีสมุนไพรต่างๆนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายในส่วนนี้ได้นะคะ ตัวแรกเลยก็คืออาร์ติโชกเพราะว่าเขามีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของตัวไขมันอุดตันในเส้นเลือด ใบหม่อนก็มีส่วนช่วยในการทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ผักเชียงดาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดมะระขี้นกที่ก็มีส่วนช่วยในการเผาผลาญน้ำตาลในเลือด flaxseed หรือว่าตัวเมล็ดลินินนะคะก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลได้พลูคาวก็จะมีส่วนในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เจียวกู้หลานอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างชัดเจนนะคะมะขามป้อมอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการบำรุงธาตุแล้วก็ชะลอความเสื่อมด้วย elderberry จะมีส่วนช่วยในการทำให้การเจริญเติบโตของไวรัสในร่างกายเนี่ยค่ะมันลดลง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ค่ะจะเห็นว่ามีสมุนไพรเยอะมากๆเลยที่สามารถช่วยบำรุงดูแลร่างกายเราได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมด้วย แล้วทั้งหมดก็ต้องทำควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรมของร่างกายให้มันเหมาะสมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การจัดเวลาในการออกกำลังกายด้วย แล้วก็ต้องจัดเวลาในเรื่องของการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ควบคุมอาหารให้เป็นอย่างดีอะค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก DB-NINE 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติกระปุกละ 990 บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกรวม 90 แคปซูลค่ะ จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น และพิเศษสำหรับโปรโมชั่นซื้อ 2 กระปุก แถมฟรีถึง 4 กระปุก รวม 6 กระปุก ทั้งหมดนี้รวมมูลค่า 1,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น คุ้มมากเลยค่ะ โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ